สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอ่ะก็มาถึงกิจวัตรประจำวันของผมนะฮะซึ่ง อ่าทุกเช้าแล้วก็ตอนเย็นนะครับ ก็ จะมาสับหญ้าให้ให้ไก่กับเป็ดนะฮะ เป็ดก็ดีครับก็กินดีแต่ว่าก็ต้องผสม เพียวๆเขาไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่นะครับต้องผสมหัวอาหารนะฮะแล้วก็รำครับ เขาก็จะกินอย่างมีความสุขนะฮะแล้วก็อ้วนเร็วด้วยนะครับ เนี่ยฮะ ก็จะพยายาม ทำให้กินวันเว้นวันครับไม่ได้ทุกวัน ก็อันนี้ใช้แบบ อ่าแมนนวลนะครับ <laughs> สับสับสับเพราะว่าฟาร์มเราไม่ได้ยังไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะฮะ อนาคตข้างหน้าก็คงเป็นเครื่องบดนะครับ อ่า หญ้าก็จะเป็นหญ้าหลายหลายอย่างครับอันนี้ก็จะเป็นเนเปีย หรือว่าจะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับโปรตีนก็ประมาณอยู่ประมาณสักเจ็ด เจ็ดจุดสามสองนะฮะ ก็ถือว่าพอสมควรไม่ได้เยอะอะไรมากมายแต่ว่าเป็นอาหารเสริมได้นะฮะถ้าเป็นอาหารเลยก็จะประมาณสิบสี่เนาะ ถ้าเป็นอาหารลูกไก่เล็กก็ยี่สิบนะฮะแต่เขาก็มีมีมีประโยชน์ครับ ก็ปลูกไว้นะฮะ ถ้าใครเลี้ยงวงเลี้ยงวัวอะไรก็กินได้เหมือนกันนะครับ วัวชอบนะ แต่ว่าไก่ก็ชอบครับเป็ดก็ชอบโดยเฉพาะไก่พันไข่นะครับกินดีดีนะฮะ ไก่เนื้ออะไรพวกนี้ก็กินนะฮะ ไก่บ้านต้องผสม <laughs> ไม่ผสมไม่กินนะฮะเป็ดก็ไม่ผสมก็ไม่กินนะฮะแต่ว่าถ้ากินตั้งแต่เล็กๆก็น่าจะกินอยู่นะครับ แต่ว่าไก่ไก่ตัวเล็กๆกินนะ ถ้าสับแบบละเอียดอย่างนี้เลยนะฮะ นี่ฮะก็คืออ่าสิ่งที่ลดต้นทุน อาหารนะครับแล้วก็เพิ่ม ประโยชน์ให้กับสัตว์ด้วยโตเร็วด้วยครับนี่นะฮะอ่ะก็เป็นอีกหนึ่ง วิถีนะครับที่ อ่าเลี้ยงไก่ ตอนเช้าตอนเย็นไข่ลูกใหญ่ด้วยนะฮะไข่ไข่เป็ดนะ ฟองใหญ่ด้วยนะครับกินผสมกับอันนี้นะฮะอ่ะนี่ก็คืออ่ากิจวัตรประจำวันนะครับ ก็เดี๋ยวอนาคตข้างหน้าก็ คงต้องเป็นตัวบดแล้วครับเครื่องบด <laughs> เพราะว่ามันมันสัตว์ก็เริ่มจะเยอะขึ้นนะฮะตอนนี้จากที่ผม อ่า เลี้ยงเลยนะครับอ่านี่ไก่ก็มารอกินแล้วฮะจากที่เลี้ยงตอนแรกสองตัวนะฮะแล้วขยับมาสิบตัว ตอนนี้ก็ประมาณสักสองร้อยได้ครับยังไม่ใหญ่นะ ยังไม่ยังไม่ถือว่าใหญ่เท่าไหร่นะครับก็นี่แหละครับพัฒนาต่อไปเรื่อยๆฮะแต่ว่าไก่อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูไก่หน่อยนะฮะไก่นี่นะครับ พอเลี้ยงไปเนี่ยฮะ คือ ไม่พอต่อความต้องการนะครับเพราะว่าตลาดต้องการเยอะมากตอนแรกผมก็คิดว่าอุ๊ยจะไปขายให้ใครวะเนี่ย <laughs> อันนี้คือรุ่นที่เก็บไว้เอาไว้ทำทำพ่อพันธุ์นะฮะ อันนี้ไก่ชนนะ ไว้ทำพ่อพันธุ์นะฮะแต่ว่ารุ่นอื่นๆก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆครับ มีเป็ดด้วยนะฮะเป็ดก็ว่าจะเลิกเลี้ยงแล้วล่ะ ว่ากินเยอะเหลือเกิน เลี้ยงแต่เป็ดไข่ก็พอนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่ง นะครับ อันนี้น่าจะอีกสักสองเดือนนะฮะถึงจะจับขายได้ โอ้ไม่พอต่อความต้องการครับ ลูกค้าเยอะมาก เอาเป็นล็อตๆไปเลยนะครับ อันนี้ก็อีกล็อตหนึ่งนะฮะ เนี่ย อันนี้ก็จะมาอยู่สาม สามสิบตัวนะฮะ อันนี้มันยี่สิบกว่า คือตอนนี้คือทำเป็นกิจลักษณะก็เลย อ่า ตอนแรกยังไม่ได้อะไรมากมายนะครับ แต่ตอนรุ่นต่อไปจะเป็นห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแล้วครับ แล้วเพิ่มเป็นร้อย เนี่ยนะครับ ก็เป็ดไข่ นี่ฮะ เดี๋ยวเขารอกินอยู่ เดี๋ยวรอสับอาหารก่อนนะครับ อันนี้ก็จะลงเพิ่มครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูไข่นะ ไกลๆก่อนนะฮะ ซูมไปไกลๆก่อนนู่นนะฮะ เห็นไหมฮะ เขาจะไข่ทุกวันครับ บางครั้งก็เปลี่ยนที่นะ เปลี่ยนที่ไข่ เปลี่ยนที่ไข่ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้มีมันสิบ ตอนแรกมีสามสิบกว่า โดนหมากัดไปนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลืออยู่สิบสามตัว <laughs> คนไม่ได้เฝ้านะฮะ ก็ เดี๋ยวมาลงเพิ่มอีกนะฮะ ก็จะได้เก็บขายทุกวันนะฮะ เดี๋ยวรอก่อนนะ สักครู่ <laughs> เห็ดนะฮะ นี่เขาก็รอ รอกินนะฮะ เป็ดพวกนี้พอปล่อยอย่างนี้นะครับ มีน้ำมีอะไรอย่างนี้ แต่ว่าหมาเนี่ยนะครับ ที่ต้องระวัง ปกติเป็ดเป็ดเทศอย่างนี้ผมจะขังแล้วก็เลี้ยงนะ แต่นี่ผมปล่อยให้แม่เขาเลี้ยงตามธรรมชาติครับ อ่ะ นี่ก็รอนะฮะ รอกิน ก็จะมีไก่หลากหลายครับ ไก่ชนก็รวมกันด้วย ไก่บ้านด้วยนะฮะ ไก่พันเนื้อ อันนี้ไก่ลิกอนะฮะ ไก่ลิกอพอออกมาเนี่ยนะฮะ เขาจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยๆขาวๆ นี่อย่างนี้ฮะ อย่างนี้ เป็นอย่างนี้ ผสมกับไก่บ้าน เนื้ออร่อยครับ ไม่เหนียวนะฮะ นี่ เดี๋ยวรอกินก่อนสักครู่นะครับ ก็ อ่า เป็นกิจวัตรประจำวันครับ ที่ อันนี้มาทำรัง โอ้ ถ้าผลิตได้นะครับ เรื่องของไก่ แน่นอนครับ ตลาด ต้องการ แต่บางพื้นที่ซื้อน้อยจังเลยเนาะ กิโลละแปดสิบนะครับ แต่ว่าทางผมเนี่ยนะครับ อยู่แถวกาฬสินธุ์นะ กิโลละร้อยนะครับ ยิ่งช่วงไก่ขาดนี่ร้อยยี่สิบนะฮะ ก็รุ่นหนึ่งจับมาก็จะได้เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวมาขุดกัน อ่ะ เดี๋ยวกลับมา สับหญ้าต่อนะครับ ก็ถือว่าเป็น หนึ่งอาชีพที่ผมว่านั่นนะครับ ใครที่พอมีพื้นที่ ไม่ได้รบกวนใครแล้วก็ป้องกันดีๆนะครับ ควรจะ เลี้ยงนะครับ ไก่บ้านไม่ได้ดูแลอะไรมากมายครับ กินเช้าเย็นแค่นั้นเองเนาะ เวลานี้เขาก็จะออกไปหากินของเขาเองนะครับ อ่ะ ก็อัปเดตให้ดูนะครับ เรื่องของหญ้านะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อเป็ดและไก่ครับ